ก็อยากเป็นตัวแทนของชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่อันดับแปดของประเทศนะครับ ที่ท่านผู้ว่าก็ได้ให้ข้อมูลไปเมื่อเช้านะครับ เราเป็นจังหวัดที่มีพื้นฐานในเรื่องของการเกษตร เป็นอาชีพหลักของเรามาแต่ดั้งเดิมนะครับ แต่เรามีพื้นที่สิทธิทำกินในพื้นที่ของเรานั้นที่ถูกต้องเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านเห็นตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับ วันนี้นะครับ เมืองแม่ที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่าเมืองของเรานั้นเหมือนถูกบอนไซนะครับ เราถูกขาดเราขาดโอกาสในการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน เราขาดโอกาสการเข้าถึงเรื่องของบริการของภาครัฐที่ดี เราเราขาดโอกาสในเรื่องของการทำมาอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตของเรานะครับ แต่วันนี้นะครับ เราเห็นคลินิกชุมคลินิกเกษตร คลินิกก็เหมือนโรงพยาบาลเล็กๆนะครับ วันนี้เรามารู้จักคลินิกเกษตร เรารู้จักกระทรวงเกษตร เรารู้จักหมอเฉพาะทาง เรารู้จักหน่วยงานในกระทรวงเกษตร ไม่ว่าจะเป็นสวก.พัฒนาที่ดิน กรมชลประทาน กรมส่งเสริมการเกษตร ทุกๆหน่วยของกระทรวงเกษตรที่มาที่แม่ฮ่องสอนเพื่อมาแก้ปัญหาแม่ให้กับคนแม่ฮ่องสอนนะครับ โครงการคลินิกเกษตรครั้งแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าทางกระทรวงเกษตรนั้นจะมาจัดที่แม่ฮ่องสอนเพื่อเป็นงานระดับประเทศนะครับ แม่ฮ่องสอนไม่เคยได้สัมผัสงานขนาดใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมานะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ และคิดว่าคงไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ ท่านรัฐมนตรีนะครับ นี่เป็นครั้งแรกและจะรอครั้งต่อๆไปนะครับ ที่จะให้ทุกท่านนั้นได้มาจัดคลินิกเกษตร เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นนะครับ ได้เรียนรู้และไม่ได้สัมผัสและได้มาหาแนวทางวิธีในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนของเราทั้งหมด และที่สำคัญวันนี้นะครับ โครงการแม่ฮ่องสอนโมเดลที่ทุกท่านได้รับได้รับฟังนะครับ จากท่านอธิบดีและจากหลายๆท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านนะครับ ว่าสิ่งที่ท่านเห็นนั้นมันเป็นเรื่องที่เราจับต้องได้ เป็นโครงการที่ทำมาแล้วและกำลังจะทำต่อ เป็นโครงการที่ได้วางงบประมาณไปแล้ว เป็นโครงการที่ทุกคนเข้าถึงและสัมผัสได้ทุกคน เป็นโครงการที่เราสามารถที่จะสร้างโอกาสในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเรา เป็นโครงการที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาอาชีพของเราได้ และเป็นเรื่องที่เรากำลังจะก้าวข้ามคำว่าความเหลื่อมล้ำไปพร้อมๆกัน แม่ฮ่องสอนนะครับ เราอยู่ท้ายมาตลอด แต่วันนี้ท่านอธิบดีบอกว่าเรากำลังจะขยับแล้วนะครับ ทุกอย่างที่ท่านเห็นตั้งแต่เช้าจนถึงณวันนี้ ถ้าไม่มีท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ท่านบอกว่าแม่ฮ่องสอนก็เหมือนบ้านของท่านนะครับ ก็คงไม่มีคำว่าสตาร์ทอัพในวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ขอพวกเราทุกคนที่อยู่ในนี้ ช่วยปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจและขอบคุณท่านด้วยครับ